ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนมื้อนี้ก็วันหยุดอีกแล้วทุกคนเฮามาตลาดอีกแล้วทุกคนแต่ว่า เฮามาฮอดแล้วเนาะเฮาอะนะตอนนี้เฮาฮอดตลาดแล้วฮอดทางเข้าตลาดแล้วทุกคนมื้อนี้เฮามาซื้อตีนไก่มื้อเฮ็ดตำข้าวปุ้นอีกแล้วทุกคนมากับนางพิมพ์สองคน ค่ะทุกคนตอนนี้เฮาก็เข้าไปตลาดกันเลย นี่ทุกคน สบายดีตอนเช้า
โอ้ยมันมาตลาดเจ้า
มาตลาดคือเก่ามื้อนี้ <laughs> ไป รถก็หลายหลายทุกคนเอ้ยเสียงก็ซนซ่านเดียวอยู่ มื้อนั้นก็พาเดียวมาหาซื้อซีนมาเฮ็ดซอยจุนะทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาเดียวอั่น หาซื้อตีนไก่มื้อเฮ็ดส้มตำกินนะทุกคน หาซื้อผักมื้อกินกับพี่เลยแน่ ประมาณตอนเที่ยงๆพุ่นเลยเฮาต้องพาเดียวเฮ็ดกิน นี่ร้านขายผักอะ อืมผักอันนั้นให้ผักส้มติ้ว นะผักบงบ้านเฮาก็มี อันนี้ก็ผักนอกโอ้ยให้ผักนอก
เติม
ผักนอกมีแซ่บผักเสริมมันนี้นะเฮาบ่ได้มากมันขึ้น ผักอีตู่ก็มีผัก
แต่มื้อนั้นย่องก็นี่ไหนใบย่องก็
เออเออ ใบซ้ำก็มี ก็ผักอีเลิศก็มี ผักกาดผักโขก็มีเด้อเฮ้ย
เอา ซอย ซอยอยู่ห้องแอร์โอ้ยยังไม่ได้เลย
อ๋อเฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย บ่แม่นนะ นี่ทุกคน วงละสองสามร้อยพอเอาเงินสิเหลือซื้อ ใส่คอสีแขนก็บ่มี ย่างไปย่างมาก็พอเดี๋ยวซื้อโซ่เข็นคิวนะทุกคน อ่าอันนี้นะ
คนละแพง
คนละแผงทุกคน <laughs> ร้านขายซี้นหมูทุกคน โอ้ร้านขายผัก ผักงามงามร้านนี้ก็เฮ้ยผักคะน้างามนะเฮ้ยมาโทผักงาม โอ้งามเด้เฮ้ย น่าผักสลัดปะ
อ่าจ้าเลือกเลยค่ะ
ไปหาซื้อตีนไก่ก่อนปะแล้วจั่งพอเดี๋ยวมาหาซื้อของกลับ มากินกับมะเขือน้อยโอ้มาละมาแปลงอีเฮ้ย นะ อืม คนขายของกินกันหลายหลายคน ขนมแล้วก็ทุ่งก็แซ่บอันนี้ นี่ทุกคนมาฮอดหาน
คือกัน
เออ กันนะเฮ้ย โอ้ยเล็บก็ออกแล้วเฮ้ยอันนี้กิโลละเท่าไหร่คะ อ๋อ เอาครึ่งนะป้าเลือกเอา เลือกแบบเลือกได้ไหมคะ
หยิบมาเลยเดี๋ยวพี่มีทิชชู่ให้เช็ดมือหยิบเลย
<laughs> ให้จับให้เลย
อันนี้หกสิบบาทจ้า ครึ่งโลกว่านะคะ
อ่าหลังจากได้ตีนไก่แล้วก็หาเลาะซื้อมาใหม่ก็เนาะทุกคน หาเลาะซื้อ อย่างที่สนชาติผลไม้มื้อนี้กัน โอ้ย โอ้ยมะหมี่ก็มีทุกคน มะหมี่บ้านเฮานะ ว้าเด้ อันนี้มาองุ่น
เอาอะไรดีจ๊ะ
มาโกยมาองุ่น
อันไหนดีคะ
ได้มาไหมคือละส่ง ซื้อ องุ่นวะอันที่ซื้อมาองุ่น เออถ้าซื้อมาแอปเปิ้ลส่งมา ตอนนี้เราก็พอดียางกลับแล้วทุกคน หาซื้อผักวันนี้นะ โอ้ยนี่คือยังไง นี่ตีนไก่ข้างนี่ก็งามทุกคน มาเฮ้ยมัสลีนะ เอาบ่ เออเขาเอาบ่ ซิเลอร์เฮ้ยในกระถินแต่ว่า เออมากระถิน เอาบ่เฮ้ยเอาเนาะเฮ้ยมันยังมัดหนึ่งเนาะ พอได้ซื้อ ไม่เฮ้ยเลิกนะ
เหลือไม่เอาอย่างเดียว
มาโทษพี่เลย เออเอายังดี นี่ นี่นะ เอาเลย สิบบาททุกคนถ้าซื้อในกระถินเพราะว่าเดี๋ยวท้ากินในกระถินแต่หึงอะ
อยู่บ้านนะไปเล่นทิม
เออ
มาไทยเนี่ยได้ซื้อ
เออไปยังก็ เราได้มากระถินแล้วนะทุกคนบัดนี้เราสิไปซื้อ ไปหาซื้อผักสลัดซื้อมะโถเพีย เอา มาโท มาโทเด้อซะเฮ้ย มะนาวอีเด้อเฮ้ยมันเด็ดมะนาว
เอาบ่ให้มาโทษ
เออเอามัดหนึ่งก็พอแล้วเฮ้ย เนี่ยทุกคนมาโทก็บ่งาม เอาเท่านี้บ่
เจ็ดสิบค่ะ
อืม จ้ะ สองกิโลเบิ่งว่าราคาเท่าใดนะทุกคน
ถั่วสิบห้า อันนี้สามสิบ สี่สิบห้าบาท ซื้อเท่าไหร่ได้สิบบาทก็ได้
เอาไว้เมื่อยอดเหล่แล้วก็ปุกสิบบาทเหล่สิบบาท
โมมีหมูด้วย
สี่สิบห้าบาททุกคนมาโทกับผักสลัด
ค่ะ สี่สิบห้า
ตอนนี้ก็ได้ผักสลัดกับมะโถแล้วทุกคน ว้ายบ่เคยกินนะอันนี้ นี่ทุกคนเฮามาหาซื้อมาเล่นมะนาวอยู่นี่แหละ อืม ซื้อเลยเฮ้ย เล่นหานคุณนะ
ตั้ง
เออ
แต่จะเลยมะนาวอยู่นี่นะ
บ่มีบ่เห็น มาซื้อหานนี่ทุกคน
มันละแหน่เหรอ
เฮาหาซื้อมะนาวมาเล่นนะทุกคน เอาจักมาเฮ้ย
ตั้งเนาะ
อืม มาเล่นได้ซะเฮ้ย
เอามาเล่นน้อยมามาเล่นห้าง
เห็นแล้วจึงใส่ก็แล้วมาเล่นได้แล้วจังไงเอามาเล่นน้อยนะเว้ย มีนี่นะมาเล่นกลมๆแบบนั้นนะนะ มีแต่มาเล่นน้อยๆทุกคนเลย
คนให้คนจีบ่
ว้าแล้วเคยผักสลัดอยู่ที่จะงามนะ เอาขาให้บ่ได้เอาเลย กินบ่ เมื่อก็กินบ่หมดนะ
อืม พ่อมันไม่สามเอง
เออเออ ทุกคนตอนนี้ห้าประเดี๋ยวมาซื้อข้าวปุ้นเนาะ
เฮ้ยเป็นตา ตาเหรอ
บ่
ไปทำมาซื้อทางเอ้ยเข้าก็มีได้ก็เป็น
เออเนาะ
มาซื้อคน ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่บ่จ้า คือตางามงาม
อืม น่าให้เขาโคเข้าห้างกับมี่เด้ อืม ซื้อพี่เลยมากินตอนเช้า ซื้อของเฮ้ย
ใช่เอาเลย ไปครับ
อืมข้าวกล่องข้าวเหนียวบ้านเฮาทุกคน
มะพร้าว
ค่อยเยอะด้วยนะ
เออบ้านนี้
ปลานิ่น <laughs> ปลานิ่นกับว่าปลาเค็งนะมัน
เออเออได้ปลา
เออบ่ได้ปลาดิ้นนะนะ นะให้คั่วไก่แซ่บๆ
อ่า
ค่ะ อืม
ก็จะเอาไก่
ซื้อปิ้งไก คนละปิ้งทุกคน
ไม่มา
มันเลยก็บ่ได้มากินกับตำบักหุ่ง หนูเอาข้าวเหนียวสองนะคะ หนูก็ข้าวเหนียวสองนะคะ อ่า
เก้าสิบบาทจ้ะ อ่าจ้า เก้าสิบบาทค่ะ
จ้า ตอนนี้ก็พาเดี่ยวออกมาแล้วนะทุกคน
ว่าอันนี้มันมันอ่อน
ตอนนี้ก็น้องพิมพ์จัดคือ เดี๋ยวพาเดี๋ยว พาเดี๋ยวเมอร์เลยนะทุกคนตอนนี้ก็เห็นค่อยได้ปิ้งไก่กับมาแอปเปิลส่งมากทุกคนเอ้ย เก็บ จนพากันเมื่อตู้นแล้วพากันเมื่อ ประมาณกลางเว้นบางเรื่องประมาณตอนบ่ายๆเพื่อนทุกคนจะพาเดี๋ยวเฮ็ด เมนูส้มตำกินนะทุกคนเมื่อนี้ก็หาซักเครื่องซักข้าวกัน ซักเครื่องแล้วกันจัง หลังจากมาแต่ตลาดกันเนาะทุกคนเราก็อาบน้ำแต่งหน้าไปเลยอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราสิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตำข้าวปุ้นใส่ตีนไก่ที่เราไปซื้อมื้อเช้านี่แหล้วเนาะทุกคน แต่งหน้าให้กันแล้ว ทุกคนตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยงๆแล้วเนาะประมาณสิฮอดบ่ายโมงครึ่งแล้ววันนี้เราก็สิพาเดี่ยวมาเฮ็ด ตำข้าวปุ้นใส่ตีนไก่เนาะทุกคนแต่ว่าตีนไก่ก็คือนางพิมพ์ต้มทาเนาะค่ะก็นางพิมพ์ล้างแล้วแล้วทุกคนแล้วก็ เครื่องที่เหลือก็เฮ็ดเต็มไว้แล้วแล้วเพราะว่า เพิ่นอันนั้น บ่ได้เฮ็ดตอนเช้าเราเฮ็ดตอนสายๆเนาะ เราหาก็มาห้องนางพิมพ์พอดีเฮ็ดกินอยู่ห้องนางพิมพ์พี่แหละ นี่ทุกคน ของกับส้มตำเรามื้อนี้ก็มีมะโถกับสลัดสองอย่างนี้เนาะทุกคนแล้วก็ ข้าวปุ้นอันนี้ก็ในมะกะถินทุกคนเลย ในมะกะถินที่เราคอย
เขาเยอะแล้วนะ
นี่ เป็น ตีนไก่ทุกคนนี่ก็คือนางพิมพ์ต้มแล้วนะทุกคน ว้าไก่สิสุกแล้วทุกคนตีนไก่นี่มันสิเปื่อยไว มาเบิ่งว่ามื้อนี้มันเฮาสิเฮ็ดแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ เพราะเดี๋ยวอยากกินตำข้าวปุ้นใส่ตีนไก่แต่โดนๆละ ตีนบ่ใหญ่ตีนบ่ใหญ่ทั้งหมด อืม มาทุกคนวันนี้เฮาสิมา ตำ ตำข้าวปุ้นเนาะมันตำข้าวปุ้นใส่ตีนไก่ อืมอ๋อ ใส่นี้บ่ได้ได้ อืมมาเพจอันนี้หากระซื้อนะ บ่ได้ล้างเลยเลย แบบบางๆ เขาก็บ่ทันได้มาเจ้าของห้องบ่ทันได้มา
เฮ็ดส่ำอยู่ห้องพุทธเจ้า ผากะ
เฮ็ดเพจว่าจะตำหมดกระแตอะไร
เอาเผ็ด เอาเผ็ด
นะ เฮ็ดจนเขากินบ่ได้เลย เอาแล้วเขาหายนะเอ็ดกูก็เอ็ดเพจ พอบ่
อืม
พอแล้วเนาะ อืม เอ็ดกระเทียม มันก็กินฝีมือ
ตั้ง แจ้งอะไรกล้องกะแจ้งอะไรกล้องไปสมุสโลอยู่ สมุสโลอยู่กล้อง
มามามามีห้องไปตกแต่ง ตามทาง
ขึ้นมาอย่างขึ้นมาเลยใครอาบน้ำอยู่ข้างบนอย่างขึ้นมาเลย
มาปลูกเนาะทุกคนวันนี้กัน ลำบากเด้ มันเล่นไม่น้อย
มากแล้วน้อย ข้าวนั่งแล้วน้อยอ้าไปแล้ว เล่นไปเล่นมาเฮ้ยอ้อเลย
มาเล่นก็มาเล่นน้อยๆ
สามสามพันห้าเข้าไป อ่ะพันห้าเข้าไป สามพันห้า
จิ้ว
เอาแต่เจ้าก็ยังบ่มา
เขียวมากเลยที่นี่
เขียวไอ้เพชรหายก็ไปซื้อข้าวเผ็ดไอ้เพชรนอนบ้าง
จ้ะ ซื้อซื้อเลยวะ
ซอยดังน้ำก็ได้
จนมาเวียนกรรมนะ
เอาได้วิ่งไปกี่ใดกี่นี้นะ เธอล็อกประตูปะ
ว่าอาบน้ำ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยที่เลือกน้ำ
เอาแล้วนะ ไอ้วอซื้อน้ำเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ซื้อซ้ำไปกิน
อืม ข้อยนี่แหละ
ค่อยเว้าคืน ไม่ได้เว้าค่อยอีกแล้วไม่ได้เว้าเจ้าอีกแล้ว
ตั้งใจให้มันเป็นจังสั้น
เจ้าเจ้า ไปเอาไปแจกเงินมาที่ไปซื้อกล้องซื้อเครื่องของเครื่องเรา เฮ็ดหยังเอามาก็ยังไปซื้อกล้องซื้อเครื่องน้ำมีว่า
กระตกอะไรนะเนาะ
หลวงพ่อมีมีเขาอ่อนโทรหาทางบ้านก็บ่มีไผเลยสิ
อายเฮาน่ะอยู่หน้าผีหอยยังตกอยู่คนกะเดียวนี้นะนี่
ตำหมด
ตกหมดคืนเมื่อคืนนี้
เอ้าเขาว่า คือว่าคือว่า
เฮ้ยเอาอ้อบ่กระโดดกระเดีย
บ่โอ้เอ็ดเลย
แม่นแล้ว มามาทางนี้เลยจะจ้อยเอาเอาเอาอยู่ทางนี้ซะ จะจ้อยมาทางนี้
มันกระตูน้อย กินไม่ได้ซื้อเด่นอะไร
เอ้า กระเพง กินไก่แพงนะ
คือมีซื้อ ซื้อเป็น
บอกว่าจะซื้อเป็นน่อง อืม ตำต่ำใส่กระซ่านะพี่น้อง ฮ่าจะแซ่บเด้ จะแซ่บเด้ เอาเฮ้ย มันบอกอ้อตะกันมันยังละอ้อเนาะเฮ้ยน้ำกระปุ้นมันบ่ได้ใส่
ซื้อเราคันนั้นซื้อซื้อน้ำจังเลยก็จะ ซื้อน้ำส้มตำมาไปขายก็ได้
เนาะ
ตักน้ำต้มตีนไก่ซื้อ
โอ้พี่น้องตำข้าวปุ้น สาวข้าวปุ้นใส่ตีนไก่เลย อือหือ เดี๋ยวจะแซ่บเลยเลย ตีนไก่จะต้มมาพักแม่ อืมเฮาว่าอยู่สิบาหอมห่อนะเฮาลืมเฮ้ย เอามากระถินไว้สลาวแซ่บเลย มีมากระถินไว้พี่น้องอ่ะ อืม แซ่บๆโนๆกันมื้อนี้ อืม อันนี้ก็ที่ใฝ่ฝันตั้งแต่ตั้งแต่ตกตีนมาอยู่ไทย <laughs> ตกมาอยู่ไทย อยากกินแบบนี้แหละ อืมน้ำเบิดอหลีเดลี่ไอ้
เราเลย กินมันจุกกินเนาะ
ใส่
คันเฮาเอาข้าวปุ้นเสื้อน้ำ
ใส่บ่ ใส่น้ำหรือยัง บ่ได้บ่ได้มีน้ำนะ
เลยเลยนี้ได้บ่ดีเจ้
อืมพี่น้องนี่ อันนี้แหละที่เราอยากนะทุกคน นี่ แซ่บคักแซ่บหลายเด้อพี่น้อง อืมอืม ในในมะกะถินเฮาก็ยังอยู่ โอ้ แต่แซ่บแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนี่ อืม นี่ทุกคนน่ากินบ่ อ้าวใช่แล้วเลยมาเด้อทุกคนเด้อกินส้มตำน้ำกัน มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเด้อ
กินเลยไม่โอนข้าวนะ
กินกินข้าวอีก
เอาแต่จ้อยฮะนะอ่ะปิ้งไก่มื้อเช้า
ข้าวเยอะ กินไก่ซื่อพี่น้อง อืมปิ้งไก่ซื้อมื้อเช้านี้ทุกคนเลย
เออทำไมจะจ้า
สู่กิน กินแบบแซ่บๆเสือ
แซ่บแท้
เอามือหยิบแล้วเลยนะอยุคิเดียเดียวเด้อ
เอากับมือหยิบ
อืม
โบนั่งไว้
ใส่กับใส่อยู่คือกันแล้ว
เป็นมือขวามือซ้าย
เอาลงมาบ่
กินหมดเลย
ยืนเอาไว้เด้อมันได้เป็นหน้าตา
มันบ่มีน้ำแล้วเนี่ยมันบ่ดีดอก มาลายแหละ น้ำลงคลองมาเลย
ลงโคกแล้วผักผักส่งตามตามตาม
กินกินไก่แก้มไก่นะลุง
อืม
มาลายเลย
กินโตมันเกียมตี
ขอบคุณมามันพูดนะ อืมตื่นใจอีกพี่น้อง ตื่นใจตื่นใจ
สวยพี่น้อง
อืม อืม
บอกว่าห้องง่ายเขาปะ
อืม บางมือหอยน้อย
อืม บอกหนึ่งก็น้อยๆจะได้
ข้าวห้อยข้าวถึง มันนี่บ่ได้นอนเลย
ถ้าอยู่ส่วนประเทศบ่
ปะพูดนะก็ไม่โทษนั่นปะ
นั่นคือประเทศ
คือมันจะหายเอ็ดที่บ้านเขาสิ
ตกใจมากกับเฮ้ย บ่ฮู้เรื่องเนี้ยเฮายังตกเจออ้าวยังมีฮอดห้องเออเฮาก็ยังคิด
ทำเลยอยู่
แต่เฮาน่ะแวะเซเว่นแวะอันนั้นแวะนี่อ้าวเพิ่น
งานนี้ข้าวออกวัดนี่เนาะ
อืม
ใหญ่บ่นึงอีกอยู่ ห้องอะไร
คือ
ไปพูดว่า
ถ้าว่าเอาตีนผมแต่จ้อยขึ้นยังเต็มหมดนี่นะ
ไม่เห็นได้ นะนะมันจะไม่ยิง แบบเมาขึ้นนึกว่าเมาแล้ว
บ่สุก
อืม อ่าคือ
จ้าหาบุ้ง
หนังอยู่หลุมที่สิออก
กินด้วยตีนไก่ด้วย ข้าวข้อฟาง
กินแล้วได้
คนหลาย
อืม
อืม
แต่เคยว่าไปปุ่นสิกินกินไก่แฮน
อืม
ปิ้งไก่แล้ว
ชอบ
แม่งแล้วแล้วจ้อยหอย
สิเด้อ
โอ๊ย
ต้องมูลฐาน ยางใบกระเป๋าตัวเปล่าเลย
อืม อย่างนี้ใบนี้พอดีพอดี
แค่มันยางไปซื้อกันได้หนีนะมันคือไปกับมึงก็เมียคืออยู่อันนี้ไปผู้เดียวเนาะกับผู้บ่าว
บสะใจเดี๋ยวมีหนัง คิดสูตรแล้วก็จ้าดีได้ช่วยในทางค่ะ
เนาะ
ปลาปุ่นตรงสุด ตายแล้ว เอาคู่ไว้เลย
ตัวละบ้านแห้งแล้วสิ
โอ้
เอาคุณเสือออก
ไปปั่นอยู่พุ่น แล้วก็อบนี่
ไปซัก ปั้นแล้วก็ เอาห้าออก
โนซักก็คือ
แล้วมันแห้ง
ชั่วโมงนึง รวมทั้งซักกับ
อืมรวมทั้งซักทั้งไปปั้นแห้งอันนั้นนะเธอ
อืม
ชั่วโมงนึง
อืม กินยากอย่าง
กินไหมมันจะเป็นกองแก้ว
อืมกินอะไร
อืม
เอาเป็นกองมาทำไปละ อือหือแซ่บๆพี่น้อง
ไม่ใช่มึงเล่นมั้
ได้เลย
ใช่ มาเล่นนอน
เดี๋ยวจะหอม
ทางการแพงกินเพชรสมอย
ตื่นมาอีกแล้วตื่นไปหกโมง
เช้าสั่ง
ทำไปได้นอนแล้วทำเป็นมดขึ้นนะนะ มันจะหายมือตีนมันก็กินมันไม่ทำอะไร
อืม เห็นแต่ตีนเลย
อันนี้คือตำหยังตำ
ขอบคุณหมดเลย
ตำกับปุ่นหรือตำตีนไก่
ตามตีนสิ
ลุยอะไรจอย เอาสักตีนมา
แล้วล่ะ คอย
บ่แห้งนะ
แล้วแล้วเดี๋ยวติดละ
อืม
แซ่บบ่เฮ้ยยองเถิด
แซ่บ
<laughs>
การกินก็เลยก็บ่ว่า
จุ่มนิ่งเต็งบ่ยองเลย กินยังได้อยู่
แซ่บแซ่บ
เอาเวลากินนะ ปากว่าว่างนะเจ้าเนี่ย
เก่งแบบ
หมดแกงแซ่บพี่น้องเอ้ยบ่เหลือหยังเลย
เก่งอะไร
<laughs> แซ่บบ่เฮ้ยกินข้าวกับมักแตงนะ
แซ่บ
ที่เขาโม่
กินข้าวกับมักแตงโมเลยบัดนี้
อืม
โอ้ยแต่ละคน
อืม
ไปโป้เลยคุณ
อืม
ไปเปียก ไปโป้เลย
ตอนนี้เราก็กินตำพี่เลยอิ่มแล้วเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีนี่พี่เลยหลายพอเดี๋ยวเฮ็ดตำข้าวปุ้นกิน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า